สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่าน มาอีกแล้วนะครับวันนี้ ถือมาเลย2ลูกนะครับ บางคนบอกเฮ้ยมันจะเอาระเบิดมาปาใครหรือเปล่าน้อนะครับมา2ลูกเลย กวีเอาอะไรมาเล่นอีกแล้วนะครับ ก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับแล้วก็ เอามาเล่าสู่กันฟังเช่นเดิมนะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เบี้ยแก้นี่มีตำนานนะครับตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วนะครับ มีหลายสำนักที่สร้างออกมานะครับ ป้องกันคุณไสยมนต์ดำนะครับโดยตรง บางคนนี่ โดนของนะครับโดน ทำของเข้าใส่ เป็นบ้าไปเลยก็มี เสียสติไปก็มีเสียคนไปก็มีนะครับ นั่นคือการโดนคุณไสยมนต์ดำ ฉะนั้นแล้วนะครับ ท่านหญิงหรือท่านชาย นะครับท่านที่รู้ เราก็เข้ามาชมได้ส่วนท่านที่ไม่รู้ ก็ศึกษาไปด้วยกันนะครับ สามารถหาเช่า นะครับ ที่ มีชื่อเสียงนะครับ เกจิดังๆนะครับเอามาไว้ที่บ้านพกติดตัว ป้องกันสิ่งไม่ดีคุณไสยมนต์ดำต่างๆนะครับ ดวงวิญญาณร้าย กวีเป็นคนที่ชอบนะครับเบี้ยแก้ ฉะนั้นแล้วนะครับ ตาม วงการคนดังๆเขาก็มีไว้นะครับ ป้องกันได้ผล อย่างแน่นอนนะครับ สำหรับเบี้ยแก้ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่กวีได้นำมาให้ท่านผู้ชม ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ส่วนสองลูกนี้ กวีได้มา เป็นเบี้ยที่ไม่มีที่มานะครับ เจอตามท้องตลาดทั่วไปก็ไปจับมา กวีก็ไม่ใช่ว่า เป็นคน รู้เป็นคนเก่งในด้านนี้นะครับ ก็เป็น ไม่ใช่เซียนนะครับเขาเรียกว่าอยู่ปลายแถวนะครับ ก็พยายามเดินตาม ผู้รู้นะครับ เราไม่รู้ก็เราก็ต้องบอกว่าไม่รู้นะครับ จะมาโกหกกันไม่ได้นะครับ แค่ถือนี่ก็รู้สึกว่ามี มนต์ขลังนะครับ มีมนต์ขลัง พกติดตัวนะครับ กวีเคยได้ยินมานะครับ เวลาเราเข้าไปในงาน คนตายผู้เสียชีวิตนะครับ ให้พก เบี้ยแก้1ลูกนะครับ แล้วก็ตะกรุด1ดอก เข้าไปในงานนะครับ แล้วพอเรากลับบ้านรับรองได้เลยว่าวิญญาณจะไม่ตามมานะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ที่กวีพูดไปนี่ไม่ได้ให้ เชื่อนะครับ แต่ว่า เวลากวีเข้าไปในงานกวีก็จะมีเบี้ยแก้1ลูกนะครับ แล้วก็ตะกรุด1ดอก พกเข้าไปด้วยนะครับ กลางค่ำกลางคืนเวลาอยู่ที่บ้านนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยลมเพลมพัด นะครับ15ค่ำ14ค่ำ คนที่เขาจะเล่นของกันจริงๆก็คือ15ค่ำนะครับ เขาจะปล่อยเพราะฉะนั้นนะ ก็พยายามพกติดตัวนะครับแต่ต้องหาไปหา เบี้ยที่ เกจิอาจารย์ดังๆนะครับตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะ ยังมีเล่นหากันอยู่นะครับอาจารย์ที่ดังๆสาย วัดกลางบางแก้วนะครับ แต่มีหลายสายนะครับ ที่ดังๆกว่านี้ก็มีนะครับแต่ว่าที่กำลัง จัดสร้างอยู่ก็ยังพอมีเสาะหามาได้นะครับ สำหรับคนที่ชอบเบี้ยแก้ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่กวีได้นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ ทุกท่านที่เข้ามานะครับ ก็ ไปหา นะครับพกติดตัว เพื่อเป็น สิริมงคลนะครับแคล้วคลาดปลอดภัย อันนี้ก็เป็น เครื่องรางอีกแขนงหนึ่งนะครับที่ ได้นำมา บอกต่อให้กับเพื่อนพี่น้องทุกท่านได้รับทราบ ก็ เป็นคนที่มีความรู้ในด้านนี้มาน้อยนะครับก็รู้ได้ระดับหนึ่ง ก็ขอให้ทุกท่าน ที่เข้ามาชม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะครับ กวีก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา ชมคลิปของกวีแล้วก็อยากให้ทุกท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้กับกวี กดติดตามกด Subscribe เพื่อที่กวีจะได้ทำคลิปต่อๆไปก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาชมคลิปของกวีในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ